สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่ของผม Double Clutch เล่าไปเรื่อย ซึ่งรายการนี้เนี่ยก็จะเป็นการนำเรื่องราวต่างๆนะฮะ ที่ทุกคนอาจจะรู้แล้วหรือว่ายังไม่รู้ก็ตามเนี่ยนะฮะ มาเล่าให้ทุกคนฟังแบบเป็นกันเองฮะ โอเค แล้วในวันนี้เรื่องที่ผมจะเล่าก็คือ ผู้เล่น 3&D หรือว่า 3 point defense specialist นะฮะ สิ่งแรกที่ผมอยากจะอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนนั่นคือความหมายของ ผู้เล่น 3&D ฮะ ซึ่งชื่อมันแม่งก็โคตรจะตรงตัวเลยก็คือ คนที่ยิง 3 แต้มแม่น แล้วก็ป้องกันโหดๆ อันนี้แปลง่ายๆเลย ซึ่งหน้าที่ของเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาก คือผู้เล่นพวกนี้มักจะถนัดในเรื่องเกมรับมาก่อน ก็คือการล็อกดาวน์พวกเอสของตัวเป้งๆอย่างง่ายๆเลยเลบรอนหรือว่าสเตฟเฟน หรือว่าพวกเจมส์ฮาร์เดน แล้วในเกมบุกเขามักจะไม่ได้ใช้พลังมาก หน้าที่ของเขาคือ การ Open Court หรือว่าแบบการกระจายออกไปยิง 3 แต้ม เพื่อสร้าง space ให้พวกตัวเก่งๆเนี่ยมันแหวกเข้าไปข้างในได้ง่ายขึ้น หรือว่าแบบพอแหวกเสร็จแล้วปุ๊บ นึกภาพอย่างเลบรอนเจมส์ก็จะ kick out ออกมา ให้คนคนนี้ยิง 3 แต้มที่เส้น baseline ไม่ก็ 45 องศา ความสำคัญของผู้เล่น 3&D ในปัจจุบันเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆเลย คือแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการอัดวงในใช้เซนเตอร์ หรือว่าการทำแต้มแบบ mid range ในช่วง 1990 ถึงต้น 2000 แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่า มันมีอยู่ 2 อย่างคือเข้าไป lay up ไม่ก็ยิง 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่น 3&D เนี่ย จะสำคัญมากถ้าทีมไหนมี เพราะจะได้เอาไว้ป้องกันตัวที่เล่นเกมบุกอย่างเก่ง แล้วก็ยังฉีกออกมายิง 3 แต้มได้เป็นว่าเล่นดูง่ายๆอย่าง robert covington หรือว่า PJ Tucker ของ Houston Rockets เนี่ยในการที่ใช้ โค้ด small line up อย่างเงี้ย ซึ่งมันสำคัญมากต่อ NBA ยุคนี้นะฮะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีทีมไหนเนี่ยที่มันจะอัดวงในกันแล้ว ยิ่งเราป้องกัน 3 แต้มได้มากขึ้นเท่าไหร่ ผู้เล่น 3&D เนี่ย วิ่งเร็วแล้วก็ขยันป้องกันได้เท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งได้เปรียบต่อทีมนั้นเป็นอย่างมาก ถ้าคนในช่วงนี้ดูกันเนี่ยก็คงจะรู้จักกันหลายคนเลยทีเดียว เริ่มต้นจาก danny green ที่ ยิง 3 แต้มแล้วก็ป้องกันได้ดีมากๆตั้งแต่ยุคที่เขาอยู่กับซานแอนโตนิโอสเปอร์สแล้วก็คว้าแชมป์กับโควายหรือว่าจะมาคว้าแชมป์กับแรปเตอร์รวมถึง การที่มีสิทธิ์ที่จะได้ชิงแชมป์อีกรอบในปีนี้กับเลบรอนเจมส์หรือว่าจะเป็น robert covington ที่ มีค่า trade value ที่เยอะมากเพราะว่าเขาสามารถเล่น 3&D ได้ดี รวมถึง trevor ariza ที่ถึงจะแก่แล้วแต่ก็ไม่เคยตกงานนะฮะ โอเค เรารู้แล้วว่าผู้เล่นแบบนี้ เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆใน NBA ยุคสมัยนี้ 3&D เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันเป็นหน้าที่แล้วกัน หรือว่าเป็นบทบาทที่ ถูกตั้งชื่อขึ้นมา ซึ่งจริงๆแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีบัญญัติคำนี้ไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะ พาทุกคนไปรู้จักกับการเริ่มต้น ของผู้ที่สร้างคำว่า 3&D player หรือว่าบทบาทที่ยิง 3 แต้มแม่น แล้วก็รับโหดๆเนี่ยขึ้นมากัน โดยที่ผมเอามาจาก CBS Sports ย้ำนะว่าผมไม่ได้เอามาเอง เอามาจาก CBS Sports เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับคนแรกกันเลยดีกว่า หรือก็คือ michaelcooper เขาเล่นอยู่ในปี 1979 นะฮะ ถึง 1990 ก็คือผมยังล่องลอยอยู่ในอวกาศอยู่เลยนะฮะ ยังเป็นวุ้นอยู่เลย ซึ่งถ้าดูจาก stat ของเขาเนี่ย ก็คง บอกไม่ได้นะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เก่งขนาดไหน แต่ว่า โดยหลักของเขาแล้วเนี่ย เขาเล่นอยู่ใน NBA ถึง 12 ปีด้วยกัน เขาเก่งเรื่องการ defense มาก ไม่ว่าจะเป็นการล็อกดาวน์ การบล็อก หรือว่าการ steal คือสุดยอดอะของเกมรับ ด้วยความที่เขามีจมูกที่ไวมากเนี่ย หรือว่าการ defense ที่ดีมากทำให้เขาติด Defensive Team of the Year หรือว่า All Defensive เนี่ย 8 ครั้งจาก 12 ฤดูกาลนะฮะ แล้วก็ได้รางวัล Defensive Player of the Year ในปี 1986 ถึง 1987 ซึ่งในปีนั้นเนี่ยเขายิง 3 แต้มไป 38.5% แต่ความที่สุดยอดกว่านั้นคือ เขายิง 3 แต้มไปแค่ 1 ลูกต่อ 1 เกมเท่านั้นเอง ซึ่งช่วงที่เขาได้เฉิดฉายขึ้นมาจริงๆเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นช่วงที่เขาเล่นกับ LA Lakers ที่อยู่ร่วมทีมกับ พวกเมจิกจอห์นสัน คาริมอับดุลจับบาร์หรือว่า เจมส์วอร์ตี้พวกนี้ คูเปอร์เนี่ยเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงมากนะฮะ เรียกได้ว่า เขาเก่งมากในการ block shot ไม่ว่าจะ 2 แต้มหรือว่า 3 แต้มด้วยกัน อีกอย่างที่เราจะเห็นผู้เล่น 3&D ทำบ่อยๆ ก็คือการ cut back แล้วก็ alley-oop ใส่ทีมตรงข้าม ซึ่งตรงนี้ถ้ามองดี เขาสามารถฟิตกับ NBA ในปัจจุบันได้ดีมากทีเดียว โดยตำแหน่งจริงของเขาเนี่ยก็คือเป็นตัวสำรองของเมจิกจอห์นสันหรือก็คือ Backup Point Guard นั่นเอง แต่หน้าที่ของเขาเนี่ยไม่ใช่การปิด Point Guard ไม่เล่นเกมรับ แต่ว่าหน้าที่ของเขาคือการปิด First Option Scorer ของอีกฝั่ง หรือก็คือคนทำแต้มของอีกฝั่งนั่นแหละ อย่าง Larry Bird เนี่ยก็โดนเขาเล่นไปหลายนัดแล้วเหมือนกัน ถ้าคุณยังนึกภาพไม่ออกก็ให้ลองมองภาพที่แพทริกเบเวอรี่ไปปิดเลบรอนเจมเอาแล้วกัน น่าจะพอนึกภาพออกได้บ้าง อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นคลิปนะฮะว่า การเล่นของผู้เล่น 3&D player เนี่ยจะเน้นเกมรับเป็นพิเศษ แล้วเกมบุกเนี่ยถึงจะหาที่ว่างในการยิง 3 แต้มเอา ซึ่งง่ายๆก็คือเขามีบทบาทในเกมบุกที่น้อย แต่ว่าบทบาทในเกมบุกที่น้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่สำคัญ เพราะว่าเขามักจะยิงลูกที่สำคัญสำคัญให้ยุคเลเกอร์ Showtime อย่างสม่ำเสมอนะฮะ ไม่ว่าเกมไหนๆ และนี่ก็คือคนแรกนะฮะที่เป็น original ที่ทางสื่อต่างประเทศเนี่ยยกย่องให้เป็นคนที่ ริเริ่มหน้าที่นี้หรือว่าบทบาท 3&D player ขึ้นมา ตั้งแต่ช่วงยุค 1980 ถึง 1990 เลยทีเดียว เรามาถึงคนที่ 2 กันเลยดีกว่านะฮะ เรียกได้ว่าคนนี้เกียรติศัพท์เขาเยอะมากมายฮะ แล้วก็แหวนที่เขาได้เนี่ยรวมไปทั้งหมด 7 นิ้วด้วยกัน ได้มากกว่าโคบี้ไบรอันหรือว่าทิมดันแคนซี่ ชื่อของเขาคือ roberthorry นั่นเอง roberthorry หรือว่า Big Shot Bob เนี่ยไม่ต้องสาธยายให้มากนะฮะ ถ้าใครได้ดูไฮไลท์หรือว่ารู้จักเขาอยู่แล้วเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนคนนี้แม่งบ้า คืออยู่ทีมไหนทีมนั้นก็ได้แหวน ไม่รู้ว่าเป็นที่เขาหรือว่าเขาย้ายไปถูกทีมกันแน่ เพราะว่าเขามักจะยิง 3 แต้มที่สำคัญ เรียกว่าสำคัญไม่ได้ เรียกว่าโคตรสำคัญเลยดีกว่า ถ้าเปรียบเทียบผมคงเปรียบกับ เรเลนยิง ใส่ซานแอนโตนิโอสเปอร์ในปี 2013 นะฮะ แล้วพาฮีทไปเล่นเกม 7 roberthorry คือทำอย่างเรเลน ไม่ต่ำกว่า 3-4 ครั้งอะถ้าให้ผมเดานะ เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่ รับมือความกดดันได้ดีมากๆคนหนึ่งในลีก ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงช่วยทีมให้ได้แชมป์มากมายขนาดนั้น ซึ่ง 7 ครั้งที่เขาได้รับเนี่ยก็คือมี 3 กับเลเกอร์ 2 กับร็อกเก็ตแล้วก็ 2 กับสเปอร์ส ซึ่งเขาเนี่ย ท่านจะมองใน ทศวรรษนี้ก็คงจะคล้ายๆกับ danny green แต่อย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าเขาดีกว่า danny green เนี่ยก็คือความสามารถในเกมรับที่เขาน่าจะมากกว่า danny green พอสมควร โอเคแหละว่า roberthorry เนี่ย อาจจะไม่ได้มีชื่อชั้นในการยิง 3 แต้มที่ดีมาก หรือว่าสถิติมันก็คงไม่ได้บอกว่าฮอรี่ยิง 3 แต้มดีกว่า danny green แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เขามีมากๆเลยก็คือการยิง clutch shot หรือว่าลูกที่มันกดดันมากๆ แล้วก็ด้วยสรีระของเขาเนี่ย ที่สูงถึง6ฟุต9เนี่ยในตำแหน่ง small forward แต่เขาสามารถสวิชไปปิดพวกการ์ดที่ตัวเล็กกว่า หรือว่าปิด small forward ด้วยกันเองเนี่ย ทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่หลากหลายมากๆ ในการ ใช้ในเกมป้องกัน รวมถึงการบุกของเขาที่มีมากกว่าการยิง 3 แต้ม เพราะในช่วงนั้นเนี่ยการที่ฮอรี่เล่นได้แบบนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่มากๆใน NBA ช่วงปลาย 90 ถึงต้น 2000 อย่างที่บอกว่าฮอรี่แม่งเป็นคนที่ชอบยิงลูกสำคัญเอามากๆ มีครั้งหนึ่งนะฮะใน ปี 2005 สเปอร์เนี่ยได้เจอกับเดทรอยต์ในรอบชิง คือตาทิมดันแคนเนี่ยใน quarter ที่ 4 เขายิงลูกโทษพลาดไป 5 ลูก แล้วทีเนี้ยเขาเลยบอกโค้ชป๊อปว่าโค้ชป๊อป save him หรือก็คือ เอาฮอรี่ไว้ในสนามเหอะ เพราะว่าทิมดันแคนเนี่ยคิดว่าฮอรี่เนี่ยจะเป็นคนที่ช่วยกอบกู้สถานการณ์ของสเปอร์ในเวลานั้นได้ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะฮอรี่มันยิง 3 แต้มทำให้สเปอร์เนี่ยชนะในนัดนั้น แล้วทำให้ขึ้นนำซีรีส์3-2 แล้วสุดท้ายเนี่ยสเปอร์ก็ชนะไปใน7เกมซีรีส์นั้น แล้วก็ได้เป็นแชมป์ในที่สุด คนต่อมาผมว่าขาดเขาไปไม่ได้เลย คือถึงสื่อหลายสื่อจะยกให้ michaelcooper เนี่ยเป็น original แต่ผมรู้สึกว่าคนที่เป็นต้นแบบจริงๆของการเล่นเป็น 3&D player ในยุคนี้เนี่ย ต้องยกให้ brucebowen ตำนานของ San Antonio Spurs คนนี้ เอาเป็นว่าทุกคนคงรู้ดีนะฮะว่าความสกปรกของเขาเนี่ยมันขนาดไหน ทั้งการสอดขาใส่วินส์คาร์เตอร์หรือว่าการกระโดดถีบอก ใครสักคนเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว เอาง่ายๆว่าแม่งโคตรเถื่อน แต่ถ้าตัดเรื่องนั้นออกไปเนี่ย ผมว่าเขาคือ คนที่เป็น 3&D player ที่ดีที่สุดตั้งแต่ลีกเคยมีมาด้วยซ้ำ คือถ้าจะให้เล่าอย่างคร่าวๆเนี่ยก็คือโบเว่น เป็น undraft นะฮะ เขาโดนเทรดจากไมอามี่ฮีทเนี่ยไปบอสตัน บอสตันไปซิกเซอร์ จนสุดท้ายเนี่ยมันเจอกับ ทีมที่เหมือนเป็นบ้านของเขา ก็คือซานแอนโทนิโอสเปอร์ส การเล่นเกมรับของเขานะฮะ มันสำคัญหรือว่าสุดยอดพอๆกับการยิง 3 แต้มเลยด้วยซ้ำ คือเขาเนี่ยหลังจากที่อยู่กับสเปอร์สเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็น ผู้เล่นที่มีเกมรับที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ในปี 2002 ถึง 2003 เนี่ย เขานำลีกด้วยการยิง เปอร์เซ็นต์ 3 แต้มเนี่ยเยอะที่สุด หรือก็คือ 44.1% ซึ่งวีรกรรมเด่นๆของโบเว่นเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นรอบชิงแชมป์สายที่สเปอร์เจอกับเลเกอร์สในปี 2003 โดยเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนปิดโคบี้ไบรอันจน เล่นไม่ออกแล้วก็ไปไม่เป็นจนที่ต้องหยุดสถิติที่จะทำ four-peat ไว้ที่รอบชิงแชมป์สายเท่านั้นเอง ถ้าจะให้พูดถึงความสำคัญของโบเว่นเนี่ยก็คือการที่เขาทำให้การยิง corner three หรือว่ายิง 3 แต้มตรงด้านข้างเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาหรือว่าคนอื่นเนี่ยกลับมาเล่นแผนนี้กันมากขึ้น โดยที่เขาเนี่ยได้รับผลประโยชน์มากๆเลยจากการ drive หรือว่าการส่งของทั้งโทนี่ปาร์เกอร์แล้วก็แมนูจิโนบิลี ยิ่งเกมเพลย์ออฟของเขาเนี่ยเขาเล่นไป 135 เกม แล้วคุณเชื่อไหมว่าเขายิงลงไปถึง 42.4% หลังเส้น 3 แต้มด้วยซ้ำ แถมมันไม่ใช่แค่ความแม่นนั้นด้วยนะ การที่เขาได้ขึ้นมาเป็นสุดยอดผู้เล่น 3&D เนี่ย ก็เพราะว่าเขาฆ่าผู้เล่นที่เป็น first option scorer มันเลยทำให้โทนี่ปาร์เกอร์ แมนูจิโนบิลี หรือว่าทีมดันแคนเนี่ยเล่นง่ายขึ้นมาก เพราะว่าการทำคะแนนของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันน้อยลงอย่างชัดเจนเมื่อมีเขาในสนาม และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงติด All Defensive Team ถึง 8 ครั้งนะฮะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็คือโคบี้ไบรอันยังได้เคยบอกอีกด้วยว่า brucebowen คือคนที่ป้องกันดีที่สุดคนหนึ่งในลีกเลย ตั้งแต่เขาเคยเล่น NBA มา คนต่อมาที่ถ้าไม่พูดถึงเนี่ยมันก็คงไม่ได้เลย มันก็คือ rajabell rajabell เนี่ยเขาเล่นอยู่ในช่วงปี 2000 ถึง 2012 คือทุกคนอาจจะเห็นเขาในยูนิฟอร์มของ Phoenix Suns ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเริ่มประสบความสำเร็จกับหน้าที่หรือบทบาท 3&D เนี่ยในช่วงที่เขาเล่นอยู่กับ Utah Jazz ในการคุมทีมของโค้ชเจอร์รี่สโลน คือจริงๆแล้วเนี่ยเจอร์รี่สโลนเป็นคนที่พา rajabell ขึ้นมาเป็น top ของเรื่องการ defense สโลนมักจะบอกเบลเสมอนะฮะว่า มึงเนี่ยห้ามให้คนไหน layup เลยนะเว้ย มึงต้องเก็บทุกลูก แล้วก็อีกอย่างที่เขาบอกคือ fight for every inch on the floor mentality ก็คืออยากให้เบลเนี่ยใช้พลังงานทั้งหมด พลังใจทั้งหมดในการเล่นเกมในทุกพื้นที่ของสนาม และคือคำพูดเนี่ยมันทำส่งผลอย่างมากในการ defense ของ rajabell ทำให้เขากลายเป็นอีกระดับหนึ่ง หรือว่าเป็นระดับที่เป็น lockdown defensive player ได้เลย ซึ่งนี่แหละคือจุดแข็งของเบลจริงๆ เพราะว่าเขาเนี่ยมักจะประกบ star ของแต่ละทีม แต่ถ้าให้พูดถึงที่เด่นที่สุดจนกลายเป็นคู่กัดตลอดกาล ก็คือระหว่างเขาแล้วก็โคบี้ไบรอัน โดยเฉพาะในปี 2006 เนี่ย คือเบลเนี่ยโดนแบนไปหนึ่งนัดในการที่เจอกับเลเกอร์ส เพราะว่าเขาไป clothesline ใส่โคบี้ไบรอันในรอบนั้น แล้วก็นั่นแหละฮะ มันเลยเป็นอย่างที่คลิปที่เราดูอยู่ทุกวันนี้นั่นเอง ถึงแม้จะมีเรื่องในสนามเนี่ย แต่ว่าทั้งคู่ระหว่างเบลกับโคบี้เนี่ย ก็คือให้ความเคารพกันมากนอกสนาม เพราะว่าแต่ละคนถือว่าไอ้คนนี้แม่งคือคู่กัดที่ดีของกู ทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นไปได้อีกหนึ่งระดับ จริงๆแล้วเนี่ยการ defense ของเบลเนี่ย ไม่ได้มาเพียงแค่การ defense อย่างเดียว เพราะว่าการยิง 3 แต้มของเขาเนี่ยก็ดีใช่ย่อย เขาอยู่ในเปอร์เซ็นต์ทายที่ 95 ในการ Spot Up Shooting แล้วก็ยังมีสถิติอื่นๆที่บ่งบอกว่าเขาเป็น Spot Up Shooter ที่ดีมาก ซึ่งนั่นทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้เล่น 3&D ที่ดีคนหนึ่งเลยในยุคนั้นนะฮะ มาถึงคนสุดท้ายที่ผมจะพูดก็คือ shanebattier คือ Battier เนี่ย เขาไม่ได้มีทักษะในด้านใดด้านหนึ่งที่มากมาย แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวหลักของทีม แต่ว่าการที่มีเขาอยู่เนี่ย squad depth มันเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ถ้าเรามองย้อนกลับไปในปี 2012-2013 ที่เขาได้อยู่ใน Miami Heat และพาทีมประสบความสำเร็จเนี่ย คือการที่มีเลบรอนแล้วก็ดเวนเวดอยู่เนี่ย คือมันทีมมันดีอยู่แล้วแหละ ถ้ามี 2 คนเนี่ย แต่ว่าการที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ย การที่มี 3&D คือผู้เล่นที่ตัวใหญ่มากๆ สามารถเล่นเกมรับได้ทุกตำแหน่ง มันทำให้ทีมได้เปรียบคนอื่นเป็นอย่างมาก ถ้านึกถึงการ rotation ระหว่างพวกที่เป็นตัวสำรองลงมาและสามารถฟัดกับตัวจริงได้ อีกอย่างคือเขาสามารถยิง 3 ได้ด้วยแม้จะตัวใหญ่ ทำให้คู่ต่อสู้ของเขาที่ประกบเขาเนี่ยต้อง stretch ออกมา ทำให้โซนเนี่ยมันถ่างเพิ่มขึ้น หรือว่า man to man เนี่ยมันถ่างเพิ่มขึ้น และคุณลองนึกภาพถ้าดีเวดกับเลบรอนบุกเข้าใน แล้ว shanebattier อยู่ข้างนอก คือมันเป็นอะไรที่ perfect มาก และมันเพิ่มมิติของเกมได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ย shanebattier ก็มักจะได้เล่นอยู่เสมอ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าไม่ใช่แค่ shanebattier ด้วยซ้ำ แต่ว่าเป็นหน้าที่ 3&D คือผมอยากพูดว่าคนที่เล่นตำแหน่งหรือว่าหน้าที่นี้มักจะมีงานอยู่สม่ำเสมอ ถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นตัวจริงซะส่วนใหญ่ก็ตาม เพราะว่าการมีผู้เล่นแบบนี้เป็น role player เนี่ยทำให้ squad depth มันเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้การเล่นของทีมเนี่ยมันง่ายขึ้นจริงๆ ยิ่งถ้าเราสังเกตดูเนี่ย อย่างเช่น ถ้าผมเปรียบ shanebattier ก็ลงประมาณ เจ คราวเดอร์หรือว่าใครต่างๆเนี่ยในยุคนี้เขาจะมี trade value ที่สูงมาก เพราะว่าไม่ว่ายังไงคุณก็จะมีพื้นที่ให้คุณได้เล่นเสมอ มันไม่เหมือนกับพวกเซนเตอร์ที่ถ้ามันใช้ไม่ได้จริงๆ trade value คุณจะน้อย เพราะว่าแต่ละทีมเขาก็มีเซนเตอร์อยู่แล้ว และหน้าที่หลักของในยุคนี้ก็คือการ rebound และทำแต้มแป้น ถ้าเป็นเซนเตอร์ที่ทำแต้มนอก 3 แต้มไม่ได้เนี่ย ก็แทบจะไม่มีค่าเลยด้วยซ้ำ นี่ทำให้ผู้เล่น 3&D แบบเนี้ยมันมีค่าอยู่ในตลาดสูงมาก โอเคแหละ ถึงแม้คุณจะไม่ได้แบบเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ แต่ว่าคุณก็สามารถการันตีได้เลยว่าความสามารถของคุณไม่มีทางตกงาน และค่าสัญญาคุณก็คงไม่ได้น้อยขนาดนั้น 5 คนทั้งหมดที่ผมเล่ามานะฮะ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นคนที่ทำให้วงการ NBA แล้วก็พวกเราคนที่ดู NBA เนี่ยรู้จักผู้เล่นแบบ 3&D มากขึ้น ส่วนในคลิปต่อไปผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ทุกคนฟังก็ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยนะฮะ แล้วผมจะทำคลิปต่อไปมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆเลยฮะ